สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของหนังสือเล่มนี้นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับของทาง N6 ออกนะฮะ Mindset Secret for Winning นะครับ ถอดความคิดเทรดเดอร์ผู้ชนะนะครับของพี่มาร์ค มิเนอร์วินี่นะฮะ ก็จะพาไปดูครับว่า ฝรั่งนั้นเขารีวิวหนังสือเล่มนี้ยังไงมาฮะ ให้กี่ดาวกันนะครับ เอามาจาก Amazon นะฮะ Amazon นี่ก็จะเป็น ถ้าเป็นอีบุ๊กเนี่ยถ้าเป็นหนังสือเล่มเขาขายที่1,000เลยนะฮะ 29.95 นี่ก็ถ้าคูณ ดอลลาร์เนาะคูณ 30 ก็พันน่าจะพันกว่าบาทนะฮะ บ้านเรานี่ขายอยู่ที่ 362 บาทครับ 362 นะครับ ถูกมากครับ ผมซื้ออีบุ๊กเนี่ย1,000 <laughs> จัดว่าโอ้โหฮะ ถ้าคนอ่านภาษาไทยนะ ถูกไป 1 ใน 3 เลยนะครับฮะ เล่มนี้เนี่ย เท่าที่ดูรีวิวนะ จัดว่ารีวิวดีนะครับ ผมได้ crop เอาหน้าที่ รวมนะ เขาให้ 5 ดาวเนี่ย มีคนให้เรตติ้งเนี่ย 480 คนนะครับ ดาว 4.8 นะครับ เต็ม 5 นะครับ สูงมากเลยนะฮะ ให้ 5 ดาวเนี่ย 85% ครับ โคตรสูงนะฮะ 4 ดาวนี่ 9% ครับ 3 ดาว 3% 2 ดาว 2% แล้วก็ 1 ดาว 1% ครับ จัดว่าเป็นหนังสือที่ มี การให้รีวิวนี้ให้คะแนนสูงมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอารีวิวที่มีคนเห็นด้วยมากสุดมาแชร์ให้ท่าน ฟังสักนิดนึงนะฮะ ก็มีคนบอกว่านะครับ เล่มนี้ ถือว่า มันเป็นเรื่องของ mindset นะครับ เรื่อง mindset ที่ คือตัวเปลี่ยนเกมนะครับ ที่ คุณกำลังมองหาแน่นอนครับ ถ้าคุณอยากเทรดสำเร็จนะ เล่มนี้คือตัวเปลี่ยนเกมนะครับ น่าจะทำให้คุณสำเร็จเทรดได้กำไรที่ดีขึ้นนะครับ คุณเดนนิสบอกว่านะฮะ เล่มนี้ มันเป็นสิ่งที่ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จอย่างสูงนะ ควรอ่านครับ เพราะว่า มันเป็น คือเขาบอกว่า นี่เป็นหนังสือไตรภาค ไตรภาคคือพี่มาร์คก็จะมี 3 เล่มใช่ไหม เล่มแรกเลยนะ จำไม่ได้ละ 3 เล่มนี้เป็นไตรภาคที่ ก็อวยกันนะฮะ <laughs> เคล็ดลับดีๆที่มีในเล่มนี้เข้าใจง่ายและก็ไม่มีอะไรที่มันไร้สาระเลยนะฮะ คนอะไรเนี่ยบอกนะฮะ ต่อมาอีกคนหนึ่งบอกว่า นี่เป็นหนังสือที่ยอดเยี่ยมจริง มาร์ค เมเนวินี่ได้เขียนหนังสือ 2 เล่มเกี่ยวกับการเทรดโดยเฉพาะ Think and Trade Like a Champion แล้วก็ Trade Like a Stock Market Wizard เนี่ย หนังสือเล่มที่ 3 เนี่ย คือชุดบทสัมภาษณ์ ของนักเทรดที่เก่งอ๋อเขาบอกเนี่ย นี่เป็นหนังสือที่คุณควรอ่านนะ ถ้าอยากศึกษามีมาก็อย่างว่าไปคือ คิดเทรดอย่างแชมป์ เทรดอย่างพ่อมดตลาดหุ้นแล้วก็ Momentum Master นะฮะ เขาบอกว่าเขาเทรดมาตั้งแต่คนเนี้ยคือคุณเนี่ยฮะ คุณแดนนะ คุณแดนฟิตซ์แพทริกนะ คนนี้เขาก็เป็นเหมือนกับ อินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งนะที่เป็นนักเทรดที่ค่อนข้างชื่อดังนะบอกว่านะ เขาเทรดมาตั้งแต่ปี 1996 ได้อ่านหนังสือหลายเล่มแล้ว หนังสือชั้นหนังสือเขาเนี่ยเต็มไปด้วยหนังสือเทรดมากมายครับนะ เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณต้องตระหนักว่า ปริมาณความรู้นั้น ไม่เกี่ยวข้องกับ การเทรดได้กำไรเลยนะเพราะว่า คุณภาพของความรู้ และสิ่งที่คุณโฟกัสต่างหากที่ทำให้เกิดความแตกต่างนะครับ พี่มาร์กนี่เป็นคนที่ บอกเราอย่างนี้ครับว่า ความสำเร็จในการเทรดนั้น คุณต้องมีการฝึกฝนครับ แล้วก็มีการโฟกัส ถ้าคุณทำเงี้ย จะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับ เคล็ดลับในการ ในเล่มนี้ก็จะมีเคล็ดลับในการทำตามฝึกฝนหลายอย่างนะ ซึ่ง คุณต้อง กลับไปแก้ไข นิสัยที่แย่ๆครับนะฮะแล้วก็ มันจะทำให้คุณได้ผลงานที่ดีขึ้นนะครับ หนังสือ Mindset Secret for Winning เนี่ยนำเสนอประเภทของข้อมูลเชิงลึก และก็ข้อมูลที่สามารถนำไปใช้จริงครับ ใช้ได้จริงกับ ทุกแง่มุมในชีวิตคุณนะฮะ เล่มนี้จะเปิดโลกทัศน์ ให้คุณเนี่ย เห็นความสำคัญของพลัง mindset ครับ แล้วก็นิสัยฮะ วิธีที่คุณคิด จะมีผลโดยตรงกับสิ่งที่คุณทำครับ และสิ่งที่คุณทำนั้นในสุดนะมันจะกลายเป็นนิสัยครับ ความจริงคือเราทุกคนมีทางเลือก ใน mindset เราเองฮะ แต่ความจริงที่น่าเกลียดคือคนส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ตัดสินใจอย่างมีสติเลย mindset ของคนเราเนี่ยหรือความคิดเราเนี่ยคนส่วนใหญ่นะ จะ เป็นไปโดยอัตโนมัติครับ แล้วก็มักจะทำลายตัวเองฮะ พี่มาร์ค เมเรนี่ก็เล่มเนี้ยเขาจะแบ่งปันวิธีการที่สร้างความแตกต่างครับ ความแตกต่างจากแมสทั่วไปครับ เล่มนี้จะบอกคุณฮะ คุณแดนบอกว่านะ ผมสามารถบอกคุณได้เลยว่า สิ่งที่ผมได้จากเล่มนี้ มันเป็นสิ่งที่สามารถเอาไป apply กับการใช้ชีวิตส่วนตัวด้วยนะฮะ รวมถึงความสัมพันธ์ครับนะฮะแล้วก็ทางร่างกายอารมณ์แม้แต่จิตวิญญาณครับ ดำเนินชีวิตด้วยความตั้งใจและด้วยความใส่ใจ ในการเพิ่มศักยภาพ ของเขาเนี่ย ให้ถึงจุดสูงสุดให้ได้ครับนะฮะเล่มนี้คือ โอ้ จะ เอาไปใช้ในการใช้ชีวิตได้เลยนะครับ ส่งเสริม ถึงขนาดนั้นแล้วก็ สำหรับการเทรดนั้น เขารู้ว่าเทคนิคและวิธีการที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดในโลกนั้นไร้ค่า ถ้าหากคุณไม่สามารถที่จะ คิดแล้วก็ทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ได้ครับเพราะว่า นักเทรดส่วนใหญ่นั้น ล้มเหลวไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่สามารถเรียนรู้วิธีการเทรดนะครับ แต่ เขาล้มเหลวเพราะว่า เขาไม่สามารถที่จะจัดการศัตรู ตัวฉกาจที่สุดของเขานั่นคือ จิตใจเขาเองครับนี่ฮะเล่มนี้คือจะเป็นการโฟกัสอยู่ที่ การเอาชนะจิตใจตัวเองครับด้วยการสร้างทัศนคติ ของ ความเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงขึ้นมานะครับ เล่มนี้มันยอดเยี่ยมสำหรับ นี่เป็นหนังสือยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ไม่ใช่นักเทรด แต่ถ้าคุณเป็นนักเทรดนั้น หนังสือเล่มอื่นของมาร์กเนี่ยจะโดนใจคุณ แต่ถึงกระนั้นเนี่ย ถ้าคุณมองว่าเล่มนี้ มัน อาจจะดูเหมือนไม่เกี่ยวกับนักเทรดเลยแต่จริงๆมันเกี่ยวมากเลยเพราะว่า มันคือสิ่งที่ คุณต้องการถ้าคุณอยากจะเป็นนักเทรดที่แตกต่างจากฝูงชนนะครับเพราะว่า ทุกคนก็รู้แหละวิธีการที่จะหาจุดซื้อ วิธีการที่จะตัดขาดทุนวิธีการเลือกหุ้นแต่ ทำไม ในเมื่อคนส่วนใหญ่สามารถเรียนรู้เรื่องนี้แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ยังคงที่จะขาดทุนอยู่เพราะอะไรครับ เขาไม่รู้วิธีการเพิ่มประสิทธิภาพ ของ เครื่องมือเทรดในหัวคุณฮะ และนะฮะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นคนส่วนน้อยที่มีโอกาสสำเร็จได้นั้นคุณต้องนะครับ กลับมาโฟกัสที่ mindset ครับที่วิธีการ ซึ่งเล่มนี้จะบอกคุณเลยครับไม่ว่าจะเป็น mindset ไม่ว่ากระบวนการและก็วิธีการน่ะเล่มนี้ จะช่วยให้คุณได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแน่นอนฮะ และคุณแดนได้เสริมตอนท้ายว่าพูดตามตรงนะ ผมไม่สามารถพูดได้ว่าหนังสือเล่มนี้ได้สร้างความแตกต่างในชีวิตของเขาเพราะว่าเพิ่งอ่านจบแต่เขารู้เลยว่า หลังจากอ่านจบเนี่ยโอ้โห เขารู้ว่าเขาเรียนรู้น้อยมากเลยครับแล้วก็ เขาจะเอา สิ่งนี้ไปประยุกต์ใช้ให้กับ การเทรดและการใช้ชีวิตเขาดีขึ้นแน่นอนฮะ ต่อมาครับอีกรีวิวนึงบอกว่า ในหนังสือ How to Make Money in Stock ของ William O'Neill นั้น อธิบายรูปแบบการเทรดหุ้นแบบ Breakout ซึ่ง เจสซี่ ลิเวอร์มอร์และคนอื่นก็ทำมาครับ หนังสือ Trade Like a Stock Market Wizard พี่มาร์กเองนะครับให้คำแนะนำกับหนังสือวิธีระบบดังกล่าวครับวิธีการเอาระบบดังกล่าวมาใช้งาน ให้มีกำไรครับแล้วก็ เขาได้รวมการปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยครับ เขามีการสไตล์การเขียนที่ชัดเจน และเกิดเป็นการสนทนาครับ แล้วก็ ครอบคลุมสถานการณ์มากมายด้วยกราฟและตัวอย่างครับ ซึ่ง เขาลงไว้ในหนังสือ Think and Trade Like Champion นะครับ เอาทำไมรีวิวนี่วะ บทวิจารณ์นี้ไม่ได้มีสำหรับหนังสือเล่มที่ 3 ของเขา สำหรับ Mindset Secret for Winning นั้นมันยอดเยี่ยมเช่นกัน หากเล่มแรกอธิบายกฎของเกม และเล่มที่ 2 ให้รายละเอียดว่าต้องทำอย่างไรถึงจะเก่ง เล่มที่ 3 คือเล่มนี้นะฮะ จะอธิบายว่าอะไรขัดขวางไม่ให้บางคนชนะนะ และจะชนะอุปสรรคนั้นได้อย่างไร นี่ไม่ใช่การเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบ แต่เขาแน่ใจว่าพี่มาร์กอ่ะ น่าจะพูดได้ดีกว่านี้ครับ คืออธิบายเล่มนี้ดีครับ คือ เขาสรุปอีกครั้งบอกว่าเล่มนี้คือเล่มพี่มาร์ก2เล่มมันบอกวิธีการเล่นเกมครับ เล่นเกม ทำอย่างไรถึงจะเก่งฮะเล่มแรกนะอธิบายกฎของเกม เล่มที่2ทำอย่างไรถึงจะเก่ง เล่มที่3อธิบายว่าอะไรขัดขวางไม่ให้บางคนชนะ และจะเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้อย่างไรครับโอ้ เล่มนี้คือ จำเป็นต้องอ่านครับ ถ้าคุณอยากจะปลดล็อกนะฮะปลดล็อกแล้วก็ไม่อยากจะ เป็นคนที่ มีผลงานลุ่มๆดอนๆเหมือนคนอื่นนะครับ เล่มนี้ควรจะอ่านนะครับเนี่ย ต่อมาครับ การมีโอกาสครั้งที่2ในช่วงชีวิตนี้เพื่อไล่ตามอาชีพที่เขาใฝ่ฝันมาตลอดนั้น ทำให้เขาถ่อมตัวและรู้สึกขอบคุณมาก ขณะเดียวกัน อะไรเนี่ยนะ นี่ก็ เอาลงประเด็นแล้วเหรอ ในเวลาที่เหมาะสมนั้นเขาได้มาเจอเล่มนี้ครับของพี่มาร์คเนลนี่นะฮะ เขาเคยได้ยินพี่มาร์คพูดถึง ก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่ว่า ก็ยังรอคอยอยู่แล้วก็ประทับใจมาก พอหนังสือนี้ออกมาเขาเลยไม่ลังเลใจที่จะซื้อครับ จากหน้าแรกเนี่ยเขารู้สึกว่า เหมือนมาร์คกำลังพูดกับฉันเป็นการส่วนตัวฮะ ทำให้ฉันมั่นใจและทำมันจริงๆหลังจากที่ทำงานอย่างหนัก หลักสูตรปริญญาเพื่อเปิดประตูที่ถูกต้องให้กับฉัน เล่มเนี้ย เขาขอบคุณพี่มาร์คนะว่าได้เสนอได้นำเสนอหนังสือ ที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับ ด้วยการแบ่งปันเรื่องราวเขาอย่างอิสระและก็ความเอื้ออาทรที่ไม่เห็นแก่ตัว ความสนใจอย่างจริงจังในการแบ่งปันสิ่งนี้เหมาะกับเราทุกคนฮะ เอาอีกรีวิวสุดท้ายแล้วกันนะครับบอกว่าหนังสือเล่มนี้มีคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ในโลกแห่งความจริงที่ยอดเยี่ยม ซึ่งทุกคนสามารถออกไปและก็ ประยุกต์ใช้ได้เลยตั้งแต่วันนี้ ฉันถึงกับจับได้ว่าตัวเองกำลัง สอนให้ลูกชายทันทีหลังจากอ่านจบ คำแนะนำนั้นขัดแย้งกับบรรทัดฐานของสังคมอย่างแน่นอน และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่อาจเป็นแชมเปี้ยนได้ครับ เมื่อพิจารณาจากภูมิหลังการลงทุน ของมาร์คแล้ว เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มากในหนังสือ สิ่งที่เขายังคงสามารถนำไปใช้กับมันได้ แต่อยากให้อ่าน ว่าหลักการเขานั้นเชื่อมโยงโดยตรงอย่างไรนะ การประยุกต์ใช้มากมายกับพื้นหลังของเขาในศิลปะการต่อสู้และการแข่งขันยิงปืนนะฮะ ผมได้จดบันทึกขณะอ่านหนังสือ เพราะเมื่อคุณจำเป็นต้องเชื่อมต่อสมองอีกครั้งหนึ่งสิ่งสำคัญคือ มีบางส่วนที่สำคัญหนังสือโดยรวมแล้ว เขาแบ่งเป็น 3 ส่วนครับ ส่วนที่ 1 และ 3 นั้น เป็นข้อมูลที่มีค่ามากครับเนี่ยนี่เป็นรีวิวโดยอย่างเร็วเนี่ยผมเอามาจาก Amazon นะคือ เขาแนะนำว่าส่วน 1 กับส่วนที่ 3 เนี่ยข้อมูลที่มันมีความสำคัญมากนะครับ คิดว่า 1 นี่ก็เป็นส่วนที่เป็นชุด mindset ที่อ่านเข้าใจง่ายนะ ส่วน 3 คือ สัมภาษณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เล่มนี้ก็โดยสรุปนะผมว่า ดีนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยทาง Amazon นะผู้อ่าน Amazon เนี่ย ให้ดาวสูงมากครับนะโดยเฉลี่ยคือโดยรวมเนี่ย 4.8 ดาว 4.8 เต็ม 5 นะครับ แล้วก็ 5 ดาวให้ถึง 85% นะครับ แล้วก็ หลายคนบอกว่า นี่คือหนังสือที่ เปลี่ยนชีวิตเขานะครับ ที่ทำให้เขาเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้กับการใช้ชีวิตได้ แล้วก็กับการเทรดได้ แล้วก็ที่สำคัญเขามองว่า เล่มนี้แหละ ที่จะทำให้เราเนี่ยคือถ้าบอกง่ายนะ พี่มาร์คเคยพูดว่า อาวุธเนี่ย ใครๆก็หาได้ใช้ได้นะใครๆก็หาซื้อมาได้ แต่ว่า วิธีการที่คุณจะใช้อาวุธให้มันคล่องแล้วก็ให้มันได้ประสิทธิภาพสูงต้องเป็นเรื่องของ mindset นะฮะดังนั้นเนี่ยเล่มเนี้ย ถ้าใครก็ตามที่เทรดหุ้นแล้วยังไม่ได้กำไรนะหรือว่าเทรดหุ้นแล้วยังขาดทุนซ้ำซากเนี่ย ใช้แนวทางการเทรดของคนสำเร็จแล้วยังไปไหนไม่ ง่ายๆครับ คุณอ่านงานพี่มาร์ค2เล่มแล้วยังเทรดไม่ได้เงินนะฮะผมแนะนำนะ เอาเรื่องอ่านที่เล่มนึงครับ โอเคละคือความเป็น mindset เนี่ยมันก็คนส่วนใหญ่ไม่สนใจหรอกว่ามัน เราคิดว่าเราต้องการอาวุธไงแต่จริงๆอ่ะ สิ่งที่สำคัญอาวุธคืออะไรครับ คือใจเราครับใจความชุดความเชื่อ mindset เราครับเนี่ยดังนั้นเนี่ยกลับมาครับถ้าคุณยังเทรดไม่ได้กำไรนะคุณอ่านหนังสือ ที่นี่เข้าหลายเล่มนะไหมครับไม่เข้าใจไม่ได้กำไรนะลองครับเอา mindset ไปอ่านเล่มหนึ่งครับผมมั่นใจนะ มันจะเปลี่ยนโลกคุณแน่นอนครับ มีขายออนไลน์นะครับเดี๋ยวผมลิงก์ใต้คลิปแล้วกันถ้าสนใจนะเท่านี้นะครับเจอกันขึ้นหน้าสวัสดีครับ